ฮะ
เพิ่นเว้าหยังจังมาลองตองแต่งมาลองตองแต่งอยู่นะ
ตาย จักเลย
เพิ่นเว้าสิจับอึ่งมาแดงบ่
<laughs>
<laughs> ฝนตกมีอึ่งบ่แถวนี้ตั้งแต่หัวปีมีบ่เคย
มี มีก็เอาเป็นกระสอบ
เจ้าเคยก้านอยู่บ่
เคย
จับไว้ให้เด้อบ่แดงเด้อ
เออเอ้ยมันมียามนี่บ่
<laughs> เอาจะว่ามีเอากะยามไม่ได้ฝนตกใหม่ได้มีอึ่ง บ่มีบ่
มีแล้วว่าแต่มันน้ำลาย
ฝนตกน้ำลายมีอึ่งเนาะ
ดูเก็บอยู่ทางโพธิ์ทันพู้น
เตรียมรถแรง
บ่ตกดอก
เตรียมอึ่ง กลับมาเฮ็ดประตูพี่น้องเนาะติดตั้งขึ้น นั่นแหละพี่น้องเนาะ หงเฮืองเดืองเดือมแดงอองตองพี่น้องเนาะ เล็กเป็นสีน้ำ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุวรรณว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้องเนาะอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคย เตอจากลมจากนั่นเสียงผ้าห้องอยู่ตอนนี้ฝนกำลัง ยิบๆพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่า ตอนแรกก็คิดว่าสิเมื่อได้พี่น้องพอดีทางช่างเพิ่นมา ปิดประตูนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งยังไม่ลงคลิปให้ FC เบิ่งจ้าคลิปเลยมื้อนี้เนาะพี่น้องพอดีอันว่า มังมอแต่แล่นน้ำเวียกเนาะพี่น้องเนาะแล่นน้ำเวียกซื้อเครื่องซื้อของเข้าเฮือนน้องจ้อยนี่แหละพี่น้องเนาะ คือว่านั่นพี่น้องเอ้ย ก็เลย อันนั้นแหน่น้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นแหละตอนแรงพุ่นแหละ อันนั้น กำลังมั่งแบะมั่งหยัง กับเมื่อเทือนน่ะจังสิ นั่นอีกเทื่อนึง สบายดีเด้อช่างเด้อ โอ้ยว่าคิดว่าสิเมื่อป้าเลย
โดยมาค่ำ
นี่เนาะ
ออกจากบ้านกับบ่าย 2ปลาย 2 โมงเช้าเลย
โอ้
ว่า แก้ขานะเพิ่นนะ
โอ้แก้ขาเก้าอี้นี่บ่
แม่น
โต๊ะนั่งนี่เนาะ
มันยาวมันพ้นออกไปแล้วก็ได้ตัดจอดใหม่
จอดไม้พ่นสีไม้
แม่น คือได้คำ
ที่ว่าฝนสิตกหำหัวบ่ปบเมื่อก่อนว่ะกำลังมาแต่งเครื่องว่าสิเมื่อ ตัวนี้ก็ แม่นมาเหยียบเมื่อวานนี่แหละแต่เบิ่ง <laughs> อันค่ำบ่พากันเมื่อวานนี่จักโมงวานออกแต่
เอาจากที่บ่
แม่6 โมงบ่ฮอดบ่6 โมง
5 โมง 50 บาท เกือบ 6 โมงแล้วออกจากที่
เจ้าตั้งมื้อนั้นเจ้าตั้งรับมื้อนั้น ตัวนี้กับตัวนี้ซ้ำกันบ่ ตัวนี้สูงกว่าบ่ คานบ่
อันตัวนั้นนะ
แม่น อันบัง
อันนี้บ่
แม่น
ตัวนี้สูงกว่า
สูงกว่าจักหน่อยเนาะ หลายเติบเลยเนาะ
ก็บ่ได้แทก เพราะว่าทักมา จับมาเลย
เออ สิลงบ่เนาะ ทันได้หำจักเทื่อได้ดอกม่วงปีนี้เนาะ ยังบ่ได้หำจักเทื่อซ้ำ จำพ่อฮ้อนแฮงสองมื้อเนาะ เออ ตะ มื้อนี้แฮง
ติมัน
ฮะ
มื้อนี้ฮ้อนแฮงกว่าเมื่อวาน
<laughs> ข้อยว่าซ้ำเก่าได้
ซ้ำเก่าบ่
ซ้ำเก่า ฮ้อนแฮง ฮ้อนดีว่ะ ซ้ำกันได้กับบานนี่ นั่งอยู่จนบ่อยากไล่อยู่นี่
แม่
สีบ่แห้งเลย ยังบ่ได้เอาตัวนั้นมาติ
แม่น ฝนได้ก็มาเด้อ
เออ
บ่แห้ง รอคืนหนึ่ง
ว่าอยู่เพิ่นสิพ่นสีใหม่ได้ จังยังบ่เห็นมานี่วะ น็อตมันเหี่ยนบ่
น้ำหลดเลย
เมื่อวานนี่คือให้เขาเก็บไว้อยู่ได้ น้ำรถวาน
เก็บไปบ่
แม่น
พอให้หมอนั่นสิไปหาอยู่กระบะบ่เห็น มา
เจ้าซื้อมาใส่ใหม่เด้อ
แม่น
<laughs> วานนี่ให้อันเขาเก็บไว้อยู่ ว่าอันเอาไว้ในเด้อ ว่ามันตกน้ำรถนั่นแหละ อย่าแม่นเขา
ว่าตกอยู่น้ำรถ มันใส่อยู่เฮือนนี่เห็น มาเนาะ เดี๋ยวขอบคุณครับ
แกะตัวนี้ก่อน ตัวนี้แกะ เด้อ
ດຽວ ຕ້ອງໄປແຕ່ພຸ້ນມາ.
ມາແລ້ວ
ອໍ ງາມດີ
ฝีมืออาชีพแน่นอน นี่คือช่างนะ
ສີມືຊ່າງພຸດບໍ່ທຳມະດາເນາະ. ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ໂອ້ຍ ລົງແລ້ວ.
ເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນ.
ຄືວ່າສີມືຊ່າງພຸດ ໄປຕັດຕາ.
ເກັບໄວ້ໃຊ້ນັອດວານນີ້.
ນັອດຢູ່ຖົງເຮົາ.
ໄປເພິ່ນໄປ.
ບໍ່ ເພິ່ນເອົາມາໃສ່ແລ້ວ ເພິ່ນຫາບໍ່ເຫັນ ເພິ່ນເອົາມາໃສ່ແລ້ວ ເກັບໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ບັດມັນເຫ່ຍບັດໜ້າບັດໃນແລ້ວຈັ່ງໃຊ້.
ມາ ມືດຝົນກໍມາ
ບ້ານບໍ່ໄດ້ມືດເດ້ ບ້ານບໍ່ໄດ້ມືດ.
ມາຮອດພີ້ຈັ່ງມືດ.
ມືດນະ ຊ່ວງທາງເວທາງສິບ
ມັນກໍເທີແລ້ວກໍເລີຍມາເລີຍ. ຢາກໃຫ້ແລ້ວ.
ເພາະວ່າຄຳມືດມາແຕ່ຢູ່ບ້ານ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ອອກມາແລ້ວເນາະ. ບໍ່ໄດ້ອອກມາແລ້ວ ມືດມາແຕ່ບ້ານເນາະ.
ຫາກໍມາເນາະ.
ເຈົ້າຢ່າເວົ້າຫຼາຍ ເຈົ້າເພິ່ນກັບມາຄືນເດ້.
ວ່າເພິ່ນຢາກໃຫ້ໄດ້ ຢາກແລ້ວ ວຽກເພິ່ນ ເພິ່ນ
ແຕ່ເຝົ້ານັ້ນເດ້ ຈ້ອຍ ເພິ່ນທັນໄດ້
ທັບຕີນເຈົ້າໄດ້.
ເພິ່ນທັນໄດ້ໃສ່ ມັນຍັງໂງກເງກຢູ່ໄດ້ຫາ ເພິ່ນທັນໄດ້ໃສ່ລໍ້ລັອກ.
ບໍ່ແມ່ນຊິຂຶ້ນຂີ່ໄດ້
ເພິ່ນໃສ່ລໍ້ຕົວນີ້ພຸ້ນ ລໍ້ຈັບຂອບຕົວນີ້ພຸ້ນ
ຈະຂຶ້ນຂີ່ແລ້ວ
ມັນຈັ່ງຊິແໜ້ນ.
ນີ້ຄື
ໃຊ່ບໍ່?
ມັນດື້ກັນມາພີ້.
ຖືແລ້ວໃຫ້ລາວຈັບໄວ້ ຈ່ອຍລົງມາບາດດຽວໄດ໋. ລົງມາເດ ສີມັນຊິໂປກຈັກໜ້ອຍ.
ໂອ້ ຈັບໄປຍັງຍູ້ຂຶ້ນຍູ້ລົງຢູ່.
ເອົາ ເບິ່ງຟ້າຝົນຊິລ້າງຫຼັງຄາເນາະ.
ເອົາ ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນຈັກເທື່ອໄດ໋ເນາະ.
ຂຶ້ນໄປແນວນັ້ນໄດ໋.
ผู้ใดเป็นคนยิงกันนะหลังคาหลายที่สุด
อย่าหัวเด้อมันสิเปียกไว้เด้อ
ต้องถามก่อนได้บ่
ต้องหายางรอรถเพื่อนแต่ละลังแต่ละลังคำฝนตกเด้อหายางรอบังเด้อ
อย่าหัวเด้อตอนนี้เด้อ
เกิดอะไรขึ้นบ้านน้องจ้อยคนเยอะจังเลย
เพราะวันพระอย่าตกตอนนี้เด้อ มาไว้ปกแปก
มาแล้ว มาแล้ว
ฮะมาแล้ว โอ้
ต้องมาลองเพื่อนใหม่แล้ว
ฝนตกมาเลยเนาะ วัดบัดนี้
แม่นหากมา มาเนาะ จัดการ แล้ว เป็นนักเฮ็ดบ่ฝนตก
โอ้
ฝนตกเฮ็ดเลย
บ่แล้วยังบ่ทันได้ตก
ฝนตกก็แกล้งน้ำแกล้งก็ลอยบ่
สู้ สู้
บ่ได้เฮ็ดหน่อยบ่ได้เฮ็ดหลายก็เฮ็ดหน่อยได้คันเพิ่นมาไกลบ่ มาไกล
มาแล้วบัดบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โห
ฝนตกบัดนี้บ่แห้งแล้ว
ย่างบ่แล้วเพิ่นก็ได้อัดประตูหัวไว้นั่นก็โอเคนะ
มาก่อนมันเร็วก่อนฝนสิตกกันเนาะ
เพิ่นจอดประตูแล้วก่อนซะเนาะ
คนก็เดินทางมาไกล
อัดประตูหัวประตูหยังไว้
คักเนาะนี่กะ เป็นบ่ได้เว้าเลยเนาะ
ๆบางครั้งนี่เนี่ยโอ้งานอย่างดี
เจ้ามาให้กับไผมื้อนี่
มาคนเดียว
บ่โอ้
แต่ว่าจะหน่อยแล้วจะหน่อยก็สิเมื่อแล้วนี่
โดย
เดี๋ยวเจ้า
ได้สิฝากชื่อเครื่องฝากเมื่อนำอยู่
แม่นๆๆอยู่ใช่อยู่เชโนบ่
อยู่เชโนพุ่นน่ะ
ขั้นใดก็
ยังบ่ฮู้ยังบ่ได้ถาม
ได้จะไปหาถามเบิ่งเนาะ
แม่นๆหาถามเบิ่งได้สิชื่อเครื่องประตูห้องน้ำดอกประตูห้องน้ำมันขาดเอาสังกะสีปิดไว้แต่กินยังเต็กกว่าเฮือนน้องจ้อยอีกเลยสิชื่อประตูไม้เมื่อใช้บัดนี้
ข่อยก็สังกะสีตาตะพึดตะพึก
บ่
แต่ว่า
เอาประตูไม้เมื่อใช้ก่อนบัดนี้
โอ้บ้านน้องจ้อยงามกว่าอีกเกินมาจิตเนาะน้องจ้อยเข้าไปพอดีกว่าควันอยู่ดอกเนาะ
<laughs> เลย
ลมคือฝนสิตกหักบ่ตกเนาะบ่ตกดอกเบิ่งข้างล่าง
มันลมโพดบ่มันผัดกายบ่
แม่น
มันผัดกาย
บ่ใส่แว่นเลย โอ้ยเราจอดวานนี้เท่าไหร่
แต่เพิ่นอยู่เพื่อนเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ใช้
เพิ่นสร้างเนาะ
เพิ่น
เคย
ดึงแล้ว
ตอนนั้นก็เชื่อได้ไม่ได้ใส่อยู่ใส่แล้วตัวเองมาเชื่อม
ยังเหยียบตะปอกปูได้
คักอยู่เพิ่นใส่อันนี้มันนั่นบ่ได้เฮือนข่อยสิให้เจ้าใช้ให้อยู่อันนี้มันลอกเบิดเลย
มันก็แข็งเพิ่มนะ
เนาะใช้ได้แล้ววะเฮาเฮ็ดได้แล้วก็
ใส่ได้
ได้สิให้เจ้าเฮ็ดใช้ให้ข่อยอยู่ อยู่ไปอยู่มาโลดชี้ลอกเบิดน้ำเฮือนน่ะ
ມີແຕ່ວ່າດຽວຂ້ອຍອອກໄປລົງຄລິບກ່ອນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລົງຄລິບຜູ້ໃດທ່າທາງພຸ້ນແຫຼະ.
ປຕທ ກໍໄດ້ ຊີໂນພຸ້ນກໍໄດ້.
ລົງຄລິບກ່ອນເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປເດີນ້ອງ ໄປເດີ. ໂອເຄ
ທາງປອດໄພ.
ໄປເດີ.
ອັນນີ້ກໍຊິເມືອຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ນ້ອງປະໄຊ ຕາມກັນໄດ້ເມືອ ເມືອພ້ອມກັນເດີ ເຈົ້າກັບຂ້ອຍ.
ເມືອປະກັນໄດ້ເນາະ.
ເມືອປະກັນໄດ້ ມືດພົ້ນຊ້ຳ.
ເມືອໄດ້ບໍ່ວຽງເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ພໍໄດ້ ມັນນັ້ນ ມັນຄ່ຳແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດ ມັນຊິບໍ່ແລ້ວ ປູນມັນຊິແຂງ.
ຄິດວ່າຊິໄປຊົມບໍ່?
ພໍ ພໍ ຈັກໜ່ອຍເຮັດບໍ່ເບິດນະ ມັນຊິແຂງຖິ້ມ ມັນຝົນຕົກ.
ແມ່ນໆ.
ມືໃໝ່ກ່ອນ.
ມືໃໝ່ກ່ອນ ມື້ອື່ນພໍ້ກັນໃໝ່.
ໂດຍ.
ເມືອກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄືຈັ່ງນະ
ກຳລັງໂຮມກັນເມືອ
ກັນແລ້ວນີ້ເນາະ ອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແລ້ວກໍອອກແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ແລ້ວ ເຈັບບໍ່? ເຈົ້າຈະຫຼິ້ນປະຕູເພິ່ນເດີ ເພິ່ນເຮັດແລ້ວໄດ້.
ມາດຶງອອກຢູ່ເຫຼັກນີ້ ດຶງອອກບໍ່?
ເຮັດແລ້ວ ແລ້ວດຶງ
ເຫຼັກ
ຂຶ້ນທີ່ຢ່າງ
ດຶງອອກ ຫາແນວດຶງອອກ ຈັກໜ່ອຍໄປລົ້ມໄປລົງຢຽບລົງຫຍັງ ເອົາຄ້ອນມາເຄາະເຄາະ.
ແລ້ວຈົດ
ຍັງເດ້
ບໍ່ ມັນແໜ້ນບໍ່?
ໝອກ ໝອກ ໜ້າຄ້ອນຕີນຳເພິ່ນນະ.
ເຮົາເຮັດຫຍັງ?
ພໍບໍ່ໄດ້ ຈັ່ງໃຫ້ເພິ່ນປາດອອກກໍໄດ້ ຄຳອອກບໍ່ໄດ້
ແຂ້ວຄົບໃຊ່
ເດ້ ເພິ່ນເອົາອອກໄດ້ ຊ່າງເພິ່ນເອົາອອກໄດ້.
ເພິ່ນອອກງ່າຍ
<laughs> ຈື່ໄວ້ເດີ ວິທີເພິ່ນເອົາອອກນະ. ຕົວໃດມັນລົງເດິກກໍຈະຍາກແດ່ຈັກໜ່ອຍ. ຮ້ອຍ ດຽວເພິ່ນຕິດຕັ້ງໃຫ້ແລ້ວ ມື້ອື່ນນະ ເຮົາຈັ່ງພາກັນເທຕົວນີ້.
ເພິ່ນໃດ
ມາເຈົ້າ
<laughs>
ມາເຈົ້າກັບໝາຕົວໜຶ່ງ
ເພິ່ນເທ ແມ່ນ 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 ສຸດ <coughs> ສຸດເລີຍ ອັນຫົວບັນໄດ ຫົວບັນໄດພຸ້ນແຫຼະ ມາເຕັມໝ່ອງນີ້. ດຽວມື້ອື່ນກ່ອນ ມື້ນີ້ຊ່າງເຄື່ອງເຂົ້າມາບໍ່ທັນ ຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວ. ແຕ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປອັບເດດທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນ້ອງໄມ້ເລີຍມື້ນີ້ ທາງພໍ່ວຽງເອງກໍໄດ້.
เองไม่ได้ขึ้นเลย
ข้าน้อยจะไปเป็น
มันก็เป็นไข่แล้ว
ว่าที่แล้ว ไป
วันที่ว่างอกันนั้น
เฮือน้องไม้เฮือน้องไม้นี่หลายเฮือน้องไม้นี่
นะ
นอดย้อนนี่
ก็น้องดาวยิงตามแผ่น
บ่ <laughs> แถวทางนี้เนาะ
ห้องน้ำตีไฟยิงห้องน้ำตี
บ่ก็ทางกลางนะ
แถวทางแถว
ห้องน้ำเต้งไม่อยากว่าเพิ่นนะคนจะตีนะ
เบื้องนี่หรอวะเจ้ายิง
บ่
ไปเจ้ามันก่อนนะ
ก็ข้างนะห้องน้ำแต่ทางกลางน่ะ
เพิ่นจอด
เบื้องนั่นบ่
โดย
บ่
ทางข้างนี่บ่ได้ยิงนำจักน็อตเลย
ห้องน้ำเต้งไฟยิง
จักแล้วมาบ่ได้จักได้
ช่วยบ่ เฮาไปขึ้นไปยิงห้องน้ำตี
เอายิง แม่นบ่
เดี๋ยว
เฮามุง
ไปสิยิงบ่ยิงกับพุ่นแน่พังเบิ่งฝนตกบ่แรงย่างรอ <laughs> รอเบิ่งรถ
เฮามุงห้องน้ำน่ะ
ถ้วยบ่กับไผเนี่ยวะ
ที่ว่าขึ้นคาฮูนั่นเด้
ยิงตัวใด
บ่ยิงห้องน้ำ
<laughs>
หลังไงหลังไงแล้วเต็งไปยิงห้องน้ำแล้วเต็ง
บ่ได้ยิงน้ำเลยหลัง ยิงเลยแล้วยิงตัวนั้น
ตัวนี้เราบ่ได้ยิง
แต่ต้องว่า ยิงตัวต่ำนั่น แต่ต้องว่าคันเพื่อนล้างได้มันบ่หัวเลยคอย
เอ
คันล้างได้มันหัวอะไรน้องล้า
อจะแพ้หมู่เนาะ จะมาแพ้หมู่ติ
จบ
หลังน้อยหลัง เรือนหลังนี่บ่ได้ยิงนั่นเป็นหลังเลย เป็นเจอเป็นไข่เป็นยิงลายตายิงนี่บ่ได้ถึง
เออ ยิงผู้เดียว
เรียก หลังใหญ่แมวดาวผู้เดียวหลังใหญ่ มันหลายหลังไม่มาแล้วไม่บัวครับ จอดแล้ว ไม่ลุงเนาะ ที่โป่งแล้ว
แน่ มีไม่เล็กเด้
<laughs> น้องจ้อยงง
เอ้าเดี๋ยวมาปั๊บเลยชุดโปดเลย นี่
นี่
มันมีไม่เล็กนี่เนาะ
อย่ามองน้องจ้อยให้เพิ่นเฮ็ด
มันต่ำกันก็ตามตรงนั้นเนาะ
นี่
จักหน่อยผ้าเดือมผ้าหลังนี่ไผรับนี่แห้งแล้วเนาะ แต่เก่าฝนตกนี่มันอยากรับแล้วเด้
คืนนี้รับสามเทื่อพุ
ฮะ
ไป
คืนนี้
โดย
บัดเปิดทาสีกำแพงนี่สีงามขึ้นอีกเนาะสีหุ่ง ประตูสีแดง กำแพงต้องสีดำน้องจ้อย
แพงสีเดียวกับเสา สีเดียวตัวเนาะ
ที่บ่แม่นได้
ฮะ
ที่เฮือนเพิ่นเลย
สีเรือนบ่
เออได้อยู่ เนาะ เออโอเค โอเค
เฮ้เสียมอยู่พี่เด้อเสียมอยู่พี่เด้อ
เออ
ตากฝนหน่อยๆเอ้ยฝนตกใหม่ครับไข่
อะไรประเทศตะปูมัน
เอามาลงกี่ตมอีก
นั่งเก็บสีเก็บหยังพี่น้องมันมืดผ้ามืดพ้นเนาะพี่น้องเนาะอาจจะได้เดินทางกลับก่อนพี่น้องมื้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ แม่ FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องที่ให้การสนับสนุนเนาะเบิ่งคลิปบ่เวียงช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งโฆษณาพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจบ่เวียงตลอดพี่น้องจังไดก็อยู่ดีมีแฮง จังไดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะ FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องที่คอยแนะนำแต่สิ่งดีๆพี่น้องแนะนำแนวนั้นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะ มีแต่สิ่งดีๆเบิดเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็ให้สู้เนาะให้สู้หรือว่าบ่ให้ถอย สู้ไปตลอดพี่น้องเฮาก็ดีใจเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นก็โทรมาเด่นพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะเฮาที่บ่เคยพบพ้อกับเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเพิ่นก็โทรมาเด่นนับถือเป็นลูกเป็นอ้ายเป็นน้องเนาะพี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจ ให้เฮาทำความดีต่อไปพี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจ ตลอดนั่นแหละพี่น้องบ่เวียงเองก็ นั่นตลอดพี่น้อง จังใดก็เบิ่งชมนำกันเนาะพี่เนาะ คลิปนี้ก็ใช้ร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย โอ้ ทางน้องๆ ก็บ่าวเวียงสั่งหยุดเลยเฮือนน้องดาวเนาะมื้อนี้ คำผสมปูนไปกับพอดีมันสิบ่เบิดนะ สิแข่งถิ่มมาซื่อ เดี๋ยวพักผ่อนมื้ออื่นจั่งเฮ็ดใหม่เนาะพี่เนาะ ทางผู้ช่วยก็ให้เพิ่นกลับไปแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ